จะถึง ที พี แรกแล้วนะครับ ที พี แรก ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ มีทั้งหมด สาม ไม้นะครับ หาค่ากับข้าวไปเช้าๆนะครับ สามไม้ อันนี้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาเกือบ สิบ ดอลแล้ว แล้วก็มีในมือถืออีก สิบกว่าไม้วันนี้นะฮะ ครับ ก็อาจจะปิดบางส่วนนะฮะ ปิดไม้บนก่อน เพราะว่ามันมีการย่อขายทำกำไร เอาไม้บน ปิดไม้นี้ก่อน ไม้บนก่อน นะครับ อืม ใน มือถือผมก็ปิดไม้ใหญ่ไปแล้วนะฮะ นี่เป็นการย่อขายทำกำไรก็ปิดสองไม้นะฮะ เหลือไว้ลุ้นไม้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นต่อหรือย่อมาเยอะเราก็เข้าไปซื้อใหม่นะครับ อันนี้คือ การลงทุนในทองคำนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ยินดีแนะนำนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้สมัคร ลองเทรดดูนะฮะ เทรดแบบ demo ยังไม่ต้องลงเงินก็ได้นะฮะ สมัครกับเราเราก็จะเป็นพี่เลี้ยง ดูแลท่านนะครับ ตั้งแต่ เริ่มจากศูนย์เลยนะฮะสำหรับท่านที่ไม่เป็นนะครับ ให้เทรดเป็นและทำให้อยู่รอดในตลาดได้อย่างไรนะครับ เราก็ดูเทรนใหญ่นะครับ แนวโน้มใหญ่ขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ซื้อตามแนวรับแนวต้านนะครับนะฮะก็กันความเสี่ยง ได้นะครับ